พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ วันนี้นะครับจะมาแชร์หัวข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนะครับ มิจฉาชีพนะครับ ตั้งชื่อไลน์และใช้ภาพปลอมนะครับ เป็นคนรู้จักหลอกโอนเงินนะครับ ก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ และจำเป็นที่จะต้องเตือนกันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากนะฮะสมัยนี้ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ ของท่านและคนรอบข้างของท่านนะครับ อาจตกเป็นเหยื่อได้นะครับ จากกรณีที่นะครับมีผู้เสียหายเนี่ย ถูกคนร้ายแอบอ้างตัวเป็นเพื่อนสนิทนะฮะส่งข้อความเข้ามาทักทายผ่านนะครับ ผ่านไลน์ เมื่อผู้เสียหายตายใจนะครับ ก็ขอยืมเงินนะครับ เมื่อได้เงินแล้วนะครับ ก็จะยกเลิกการเชื่อมต่อทันทีนะฮะทำให้ผู้เสียหายเนี่ยต้องสูญเงินเป็นจำนวนหลายแสนบาทนะครับ พฤติการของคนร้ายเนี่ยจะตั้งชื่อนะครับในไลน์นะครับ เป็นชื่อเดียวกันกับชื่อของเพื่อนสนิทนะฮะ รวมถึงใช้ภาพประจำตัวนะครับ เป็นภาพเดียวกันกับภาพของเพื่อนสนิท จากนั้นนะคะคนร้ายจะทำทีเป็นโทรผ่านไลน์นะครับ หาเหยื่อ แต่กลับไม่ได้ยินเสียงปลายทาง หลังจากนั้นนะครับ คนร้ายจะส่งข้อความเข้ามาทักทายเหยื่อ และขอยืมเงินอ้างว่าจะรีบคืนให้ แม้เคสนี้นะครับ ผู้เสียหายจะโทรศัพท์หาเพื่อนสนิท โดยใช้เบอร์โทรโทรศัพท์ตามปกติแล้วก็ตาม แต่ปรากฏว่านะครับบังเอิญเนี่ยเพื่อนสนิทของผู้เสียหายไม่ได้รับสายนะครับ ผู้เสียหายจึงพลาดนะครับ จึงโอนเงินให้แก่มิจฉาชีพไปหลายแสนบาท มารู้ความจริงทีหลังนะครับ พบว่านะครับ คนร้ายเนี่ยเอาชื่อไปแอบอ้างนะครับ หลอกเอาเพื่อนนะครับ คนอื่นๆอีกนับสิบราย การกระทำดังกล่าวนะครับ ถือว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ ซึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีโทษจำคุกเนี่ยก็คือไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นอกจากนี้นะครับ คนร้ายอาจจะต้องได้รับโทษหนักขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการหลอกลวงโดยเป็นการแสดงตนเป็นบุคคลอื่นนะครับ ตามมาตรา สามสี่สอง นะครับ ซึ่งนะครับโทษจำคุกจะสูงขึ้นก็คือ โทษจำคุกเนี่ยไม่เกินห้าปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ประกอบนะครับเป็นความผิดตามพรบนะครับ คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ จากเหตุการณ์นี้นะครับจึงเป็นอุทาหรณ์เนี่ย ที่ทำให้ทราบได้ว่านะครับ การสนทนาผ่านไลน์นะครับหรืออะไรต่างๆนะครับ โดยขอให้โอนเงินนะครับเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับ และสุ่มเสี่ยงต่อการที่นะฮะท่านจะถูกหลอกให้โอนเงิน เบื้องต้นนะครับจึงตรวจสอบโดยการใช้เสียงหรือเปิดวิดีโอคอลให้แน่ใจกันก่อนนะครับ ที่จะทำการโอนเงิน จะเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ว่าบุคคลที่ท่านเองเนี่ยต้องการช่วยเหลือเนี่ยจริงหรือไม่นะฮะ ไม่เช่นนั้นนะครับ ในยุคนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพยายามสรรหาวิธีการต่างๆนะฮะที่จะหลอกเอาเงินจากเหยื่อไปให้ได้นะครับ ผมเองก็จึงขอให้ท่านเนี่ยระมัดระวังเรื่องของการโอนเงินนะครับด้วยนะครับ ครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ